เปิดแผนเหนือชั้นกองทัพไทยทำลายบันไดเขมรขึ้นภูมะเขือ ล้อมทัพกัมพูชาค่ะ เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมปี 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานเหตุปะทะระหว่างทหารไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยทหารนะคะได้ทำลายบันไดช่องคานม้าจังหวัดศรีสะเกษซึ่งสามารถขึ้นมาถึงภูมะเขือได้ หลังทหารไทยนะคะเข้ายึดพื้นที่ภูมะเขือ ผลักดันทหารกัมพูชาอยู่บนจะงอยหน้าผาออกไปทั้งหมด พร้อมทำลายกระเช้าและก็ฐานทหารกัมพูชาด้านล่างภูมะเขือ โดยการใช้โดรนติดระเบิดค่ะ โดยล่าสุดนะคะมีการเผยแพร่ภาพทหารทำลายบันไดช่องคานม้าในระหว่างยึดพื้นที่ได้ จากการปะทะกันช่วง 5 วันที่ผ่านมาค่ะ แต่ที่น่าสนใจนะคะว่าการทำลายบันไดเหล็กแล้วก็กระเช้าที่กองทัพเขมรใช้ขึ้นภูมะเขือ ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงสัญลักษณ์การยึดพื้นที่เท่านั้น แต่เป็นการตัดกำลังของกองทัพกัมพูชาเป็นอย่างมาก โดยทางด้านเพจ Smart Rider Strong Army นะคะได้เปิดเผยยุทธศาสตร์ดังกล่าวได้อย่างน่าสนใจค่ะว่า วันนี้เพจ Smart Rider Strong Army ขอนำเสนอเกร็ดความรู้ทางทหารที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านครับ ในสถานการณ์ที่พื้นที่ชายแดนมีความตรึงเครียด การเข้าใจแนวคิดและหลักการทางยุทธวิธีอย่างเช่น การควบคุมพื้นที่และการป้องกันเชิงรุก ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามองภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราขอพาทุกท่านไปที่จุดยุทธศาสตร์ภูมะเขือ ช่องคานม้า กับตัวอย่างของการใช้ภูมิประเทศเป็นอาวุธ ตัดทางขึ้นสกัดขีดความสามารถข้าศึกค่ะ โดยภูมะเขือและช่องคานม้าเส้นทางที่มีมากกว่าคำว่าบันได บันไดเหล็กและสิ่งปลูกสร้างที่เชื่อมขึ้นสู่ยอดภูมะเขือก็คือ เส้นทางยุทธศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนสมดุลของสมรภูมิได้ เมื่อถูกทำลายเท่ากับปิดช่องทางสู่จุดสูงที่ใช้สังเกตการณ์และวางกำลัง นี่คือตัวอย่างของการใช้ภูมิประเทศเป็นอาวุธ และการป้องกันเชิงรุกที่ยึดหลักการควบคุมพื้นที่อย่างแม่นยำ การทำลายหรือว่ารื้อถอนเส้นทางลักษณะนี้เป็นแนวทางหนึ่งของการปฏิบัติการควบคุมพื้นที่ เพื่อ 1. ป้องกันการเข้าถึงจุดสูงที่สามารถใช้ในการสังเกตการณ์หรือว่าวางกำลัง 2. จำกัดขีดความสามารถในการเคลื่อนที่ของฝ่ายตรงข้าม 3. ลดความเสี่ยงจากการใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นฐานยิงหรือว่าจุดโจมตี โดยการตัดเส้นทางจากช่องคานม้าขึ้นสู่ภูมะเขือ จึงเป็นตัวอย่างของการใช้ภูมิประเทศเป็นเครื่องมือทางยุทธวิธี โดยเฉพาะในบริเวณที่มีลักษณะเป็นหน้าผา แนวลาดชัน หรือว่าทางขึ้นจำกัด หากสามารถควบคุมหรือว่าทำลายจุดเข้าถึงได้ ก็เท่ากับสามารถควบคุมสมรภูมิในระดับหนึ่งได้เช่นกัน โดยหลักการทางทหารที่เกี่ยวข้องก็คือ 1. การควบคุมพื้นที่สูง 2. การทำลายโครงสร้างที่ใช้ในการเคลื่อนกำลัง 3. การป้องกันเชิงรุกค่ะ และจุดยืนของกองทัพไทยปฏิบัติการอย่างอดทนมีวุฒิภาวะ และอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายสากลในการป้องกันตนเอง โดยไม่ยอมให้ฝ่ายใดละเมิดอธิปไตยไทยอย่างเด็ดขาดค่ะ